ในการแข่งขัน อีสปอร์ต นั้นเราก็ต้องยอมรับเลยว่าผู้เล่นแต่ละคนต่างก็มีฝีมือและทักษะการเล่นเฉพาะตัวที่ทำให้พวกเขานั้นถูกขนานนามว่าเป็น pro player ได้ แต่ถึงแม้พวกเขานั้นจะสามารถเล่นได้ดีขนาดไหน บางครั้งความผิดพลาดมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ และแน่นอนว่าเหตุการณ์เล่นพลาดในการแข่งขัน อีสปอร์ต นั้นเราก็เคยทำกันไปแล้ว ซึ่งในคราวนี้เราจะมาดูกันต่อว่ามันมีเหตุการณ์ไหนกันอีกที่บรรดาเหล่า pro player ทั้งหลายดันเล่นพลาดซะอย่างนั้น ทั้งทั้งที่มันไม่ควรจะพลาดเลยแท้ๆ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วล่ะก็เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ลด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โปรโมชั่นตอนนี้สำหรับผู้ชมช่อง Bangkok Esports ซื้อแก้วพร้อม G Fuel เจ็ดสอง ตอนนี้ จากราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท เหลือเพียง เก้าร้อยห้าสิบ นิดๆเท่านั้น ด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดมากนะครับ รู้สึกอ่อนล้าหรือไม่สดชื่นกันหรือเปล่าครับ เพิ่มโฟกัสในการเล่นเกม การเรียน การทำงานกันง่ายๆ ลองดื่ม G Fuel สิครับ สิบห้า แคล ไร้น้ำตาล ได้ผลจริง อร่อยติดปาก มีรสชาติให้เลือกกว่า สามสิบ รสด้วยกัน แม้แต่สตรีมเมอร์ระดับโลกยังดื่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ของพร้อมส่งทันทีไม่ต้องรอ สั่งเลยได้ที่ Shopee ร้าน จี เอ็น Official กดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เหตุการณ์ที่ สิบ Arcadian Fail ย้อนกลับไปในการแข่งขัน League of Legends อย่าง เอ็น เอ แอล ซี เอส สองพันสิบแปด นั้น มันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในปีที่การแข่งขันได้ดำเนินไปอย่างดุเดือด และมีหลาย ๆ เหตุการณ์ด้วยกันที่น่าจดจำเกิดขึ้น โดยหนึ่งในนั้นก็คือการพบกันระหว่างทีม Optic Gaming และก็ Echo Fox โดยในการแข่งขันครั้งนั้น ในช่วงท้ายเกม Arcadian ผู้เล่นตำแหน่งป่าประจำทีม Optic Gaming นั้น ได้ช่วยกันกับทีมในการจะเอาบารอนให้ได้ ซึ่งทีม Echo Fox เองก็ไม่ได้ปล่อยฝ่ายตรงข้ามนั้น ได้บารอนกันไปง่าย ๆ และได้มีการยืนโซนเพื่อหาโอกาสในการแย่งบารอนมาให้ได้ แต่แล้ว Arcadian ก็ได้คิดจะสร้างช็อตเทพที่หลาย ๆ คนเคยสร้างเอาไว้ นั่นก็คือการใช้ตัวละครลีซินใช้สกิล Safeguard ข้ามกำแพงไป แล้วใช้ ultimate ในการเตะผู้เล่นป่าฝั่งตรงข้ามให้กระเด็นออกไป ก่อนจะใช้ Sonic Wave กลับเข้ามายังหลุมบารอน และก็ใช้ smite จัดการบารอนไปได้อย่างง่ายดาย ซึ่งคิดดูแล้วเนี่ย มันก็ช่างเป็นอะไรที่ฝันหวานเสียจริง เพราะในความเป็นจริงนั้นอาร์เคเดียนใช้สกิล Safeguard ข้ามกำแพงไป แล้วดันเจอผู้เล่น mid lane ฝั่งตรงข้าม แล้วเจ้าตัวก็โดนผู้เล่นป่าฝั่งตรงข้ามนั้นจัดการลง ก่อนที่จะโดนป่าฝั่งตรงข้าม ขโมยบารอนไปอย่างหน้าตาเฉย เรียกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่ผิดพลาดอย่างมหันต์เลยทีเดียว
Able to look for a steal, though, and Optic is getting chunked out fairly hard by the Baron. There's vision from both sides. The Pink Ward is still there. Dardoch can go for this, and this is very risky. We need to see Lemon or someone zoning him out.
Yeah, Arrow finally actually taking down the ward, caught by Miasma, but Dardoch just has to guess again. Vision for the ball, Akaadian gonna try and kick him out of the way, but Dardoch moves back in, takes the Baron.
Oh, no!
Akaadian makes a huge mistake.
Oh, Akaadian went over the wall to try to kick out the jungler. The jungler is not even there. He kicks away the mid laner, dies, and gives over the Baron to Dardoch. And Optic,
เหตุการณ์ที่ เก้า นิโกะดีเกิล นิโกะก็ถือได้เป็นหนึ่งในผู้เล่น CSGO ที่มักจะติดท็อป สิบ ของผู้เล่นที่ทำผลงานดีที่สุดประจำปีอยู่เสมอ ซึ่งเขาเองก็ถูกยกย่องจาก community ของเกม CSGO ว่าเป็นผู้เล่นที่ใช้ปืน Desert Eagle ได้ดีที่สุดในโลก แต่แล้วในการแข่งขัน พี จี แอล Stockholm Major ในคู่ระหว่าง จี ทู เจอกับทีม Navi ในรอบชิงชนะเลิศ ในเกมแรกก็เป็นทีม Navi ที่สามารถเอาชนะไปได้ก่อนจนกระทั่งมาถึงในเกมที่ สอง ก็กลายเป็นว่าทีม จี ทู นั้นสามารถทำผลงานได้ดีกว่า และสามารถทำคะแนนนำไปถึงแต้มที่ สิบห้า ได้แล้ว และต้องการชัยชนะเพียงแค่ หนึ่ง เกมเท่านั้น เพื่อที่จะตีเสมอและไปต่อในเกมที่ สาม ทว่าในรอบที่ ยี่สิบเจ็ด ของเกม สอง นั้น ทางนาวีสามารถใช้ทีมเวิร์กจนสามารถจัดการทีม จี ทู ได้เกือบหมดทีม แต่แล้วผู้ชมก็ได้ตื่นเต้นกันอีกครั้ง เมื่อทางนิโก้ผู้เล่นของทีม จี ทู ได้ออกมาด้านหลัง อย่างไรก็ดี เมื่อนิโก้ได้อยู่ในตำแหน่งที่สามารถจัดการผู้เล่นของทีมนาวีได้แล้ว ตัวของเขากลับยิง Desert Eagle พลาด แล้วก็ทำให้ตัวของเขานั้นถูกยิงสวน และก็พ่ายแพ้ในรอบนั้นไป และก็กลายเป็นว่าทีมนาวีกลับมาตีเสมอ สิบห้าต่อ สิบห้า ได้ และก็สามารถเอาชนะไปได้พร้อมกับคว้าแชมป์ไปซะอย่างนั้น เรียกได้ว่าเป็นความผิดพลาดที่ทำให้ถึงแพ้เลยทีเดียว
He kicks open the site, spots Simple's toes, and oh my god!
Through the smoke!
Electronic caught! Simple baits it! His leg stuck through the smoke, Simple to save them! Drive by onto Nexa, two frags away from G two extending play. Hunter and NiKo, how poetic! And it's Simple and Bit. Times it to perfection. And Simple sitting down! No!
He missed the shot!
Disaster! An absolute disaster!
เหตุการณ์ที่ แปด เจ เค เอส ยิงหัวเพื่อน การยิงพลาดไปโดนเพื่อนร่วมทีม หรือ Friendly Fire นั้น มันก็ถือเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ในวิดีโอเกม โดยเฉพาะในเกมประเภท Tactical Shooting อย่าง CSGO หรือว่า Rainbow Six แต่แล้วในการแข่งขัน Challenger Stage ในคู่ระหว่างทีม Renegade เจอกับทีม Liquid นั้น มันก็ได้เกิดเหตุการณ์สุดพลาดเกิดขึ้น เมื่อทาง เจ เค เอส ที่กำลังทำการ wallbang หรือยิงทะลุกำแพงอยู่นั้น ก็ได้มีเพื่อนร่วมทีมของเขากระโดดผ่านเป้าปืนมาซะอย่างนั้น และทำให้โดนยิงเข้าที่หัวจน เอช พี หมดเสียอย่างนั้น ทำเอาผู้เล่นและคนดูก็งงกันไปตามกันเลยครับว่ามันเกิดอีหยังขึ้นวะเนี่ย
Towards the boulder and the cut, which are common places for T's to stand. So some of you at home may have stood there and wondered, why am I dead? That is why. You can see a lot more over the smoke on the C T side than you can as a T. Some T's will be brave enough to jump on the boulder to see, oh no! Oh dear.
Hate to see that.
You hate to see it.
Oh, oh no.
Oh no.
เหตุการณ์ที่ เจ็ด พอลโบเตอร์ อาร์เฟล ในการแข่งขัน อีสปอร์ต ถ้าหากทีมใดทีมหนึ่งได้เปรียบและหาจังหวะในการเล่นงานสู้ได้ก่อนนั้น มันก็จะสร้างโอกาสในการชนะได้ ซึ่งนั่นก็เลยทำให้หลายๆทีมในการแข่งขัน อีสปอร์ต ของเกมต่างๆ มักจะมองหาโอกาสตรงนี้อยู่เสมอ แต่ครั้งหนึ่งในการแข่งขัน เอ็น เอ แอล ซี เอส สองพันสิบแปด นั้น ในคู่ระหว่างทีม Liquid เจอกับทีม Solo Mid มันก็เป็นการแข่งขันที่สร้างความสนุกกับผู้ชมเป็นอย่างมาก และมันก็ยังเป็นการแข่งขันที่สูสีมากๆเกมหนึ่งเลยทีเดียว แต่เหมือนในช่วงท้ายจะเป็น ที เอส เอ็ม ที่ทำผลงานได้ดีกว่า แต่เหมือนกับโอกาสพลิกเกมจะเข้าทางทีม Liquid เมื่อทางทีมสามารถจัดการผู้เล่นอย่าง บี เจ เซน ลงได้ และนั่นก็ทำให้เกมไล่ล่าคนที่เหลือของ ที เอส เอ็ม ได้เริ่มต้นขึ้น ทว่าทุกอย่างก็ต้องจบลงเมื่อพอลโบเตอร์ผู้เล่น mid lane ของทีม Liquid ที่เล่นไรส์ในรอบนั้น ได้ใช้สกิล ultimate พลาดทำให้ผู้เล่นที่เหลือของทีม ที เอส เอ็ม สามารถรอดไปได้หมด ก่อนที่จะกลับมาตบทีม Liquid และก็เอาชนะไปได้ซะอย่างนั้น
Oh, yeah, putting the hit towards him. Mithy getting a bit low, not quite stunned. The chomp comes in, and Bjergsen is dead with Flash still on. The chase in.
They need to keep chasing.
T L must get something. Ryze gonna bring him not very far.
Oh, he messed it up. Oh, no.
Pobelter with an oopsie of a Realm Warp. Oh.
เหตุการณ์ที่ หก แพนิคกินกระทิงแดง เมื่อเราเล่นเกมมาเป็นเวลานานแล้วนั้น มันก็ไม่จะมีอาการหิวน้ำเป็นเรื่องปกติใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งเกมเมอร์อย่างเราก็มักจะดื่มน้ำกันอยู่เสมอ เช่นเดียวกับผู้เล่นในการแข่งขัน อีสปอร์ต แต่ทว่ามันจะเป็นอย่างไรถ้าเกิดผู้เล่นคนนั้นดันหิวน้ำในช่วงเวลาสำคัญของการแข่งขัน โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในการแข่งขัน CSGO อี เอส แอล เอ็น ยู แอนด์ เอ็น ซี Championship Season สอง โดยเป็นการแข่งขันระหว่างทีม เอ เว่น Gaming พบกับ Greyhound ซึ่งในรอบที่ สิบสอง ของการแข่งขันนั้น ทางทีม เอ เว่น สามารถจัดการผู้เล่นทีม Greyhound ได้จนเกือบหมดทีม และเหลือเพียงผู้เล่นคนเดียวในทีม Greyhound เท่านั้น ซึ่งนั่นก็ทำให้สองผู้เล่นของทีม เอ เว่น ได้วิ่งไล่ล่าคนที่เหลืออยู่ และให้แพนิคผู้เล่น sniper ของทีมเฝ้าระเบิดเอาไว้ และในตอนนั้นไม่รู้ผู้เล่นท่านนี้คิดอย่างไร เขากลับปล่อยมือออกจากเมาส์และคีย์บอร์ด ก่อนหยิบกระทิงแดงมาดื่มอย่างสบายใจ โดยไม่ทันได้รู้ว่าผู้เล่นคนสุดท้ายของทีมที่เหลืออยู่นั้น ได้มานั่งกู้ระเบิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำเอาทีม Greyhound ถึงกับงงกันทั้งทีมว่าทำไมพี่แกวางระเบิดแล้ว ไม่ฟอระเบิดให้ดีกันวะ บอกแล้วใช่ไหม ให้กิน G Fuel จะได้มีสมาธิโฟกัสดีๆหน่อย
It.
He changed his mind.
Please ninja it.
He's got a flash.
He's doing. He's being he's doing his best Zipex. He's just like, right, they're all gone. I'm going. This ah, the problem is that Panic's in pit and he has the orb. So
But he's drinking a, he's drinking a Red Bull.
he's drinking. He's drinking a Red Bull. He can do this.
There's every opportunity here for Greyhound to try to clutch it.
Oh my God,
What are we going to see?
Dexter, please.
He's on the bomb.
He's on it.
No one's heard it.
No one will check.
<gasps> No, no.
Panic is looking at nothing.
Has he left it too late?
He's not going to do it. Oh my God, Greyhound.
Oh, no! Put that Red Bull down, mate.
Panic, no.
What have you done?
เหตุการณ์ที่ ห้า โอ เอช คิว ไล่สุด ในเมืองจีนนั้นไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันเกมใดๆก็ตาม มันก็ต่างเต็มไปด้วยผู้เล่นที่มากฝีมือ อีกทั้งพวกเขานั้นก็เป็นผู้เล่นที่เล่นกันแบบเนี้ยบอย่างมาก เรียกได้ว่าตำราว่าอย่างไร พวกเขานั้นก็ทำตามตำราไม่ออกนอกลู่นอกทางเลยล่ะครับ นั่นจึงทำให้ผู้ชมไม่ค่อยจะเห็นช็อตการเล่นที่ผิดพลาดจากทีม อีสปอร์ตจากจีนสักเท่าไหร่นัก แต่ครั้งนี้ในการแข่งขัน League of Legends อย่าง แอล พี แอล ในปี สองพันสิบเจ็ด ก็ได้มีช็อตพลาดเกิดขึ้น เพราะว่าในการโคจรพบกันระหว่างทีม Snake และก็ แอล จี ดี มันถือเป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างจะสูสี อีกทั้งผู้เล่นทั้งสองทีมยังเป็นผู้เล่นที่น่าจับตามองในปีนั้นอีกด้วย ทว่าก็มีอยู่ช่วงหนึ่งในเกมที่ทาง โอ เอช คิว ผู้เล่น carry ประจำทีม Snake สามารถจัดการ support ของ แอล จี ดี ได้แล้ว และก็เห็นว่า carry ของทีม แอล จี ดี เลือดกำลังเหลือน้อยด้วย ตัวของเขาก็เลยไล่วิ่งยิงแบบใส่สูตรชนิดที่ว่าขนาดหนีเข้าป้อมได้แล้วก็ยังไล่ตามอีก แต่ทว่าเจ้าตัวกลับโดนป้อมยิงตายก่อนเสียงนั้น หมดกันที่วิ่งไล่มา เฮ้อ
Pull the trigger, they get the first tower first.
Oh, P Y R Imp, you're gonna have to block that. He gets it, and one more. Okay, he gets the crit on top of him. Oh, Deadly Flourish. <laughs> That was that was almost scary.
Oh no!
That's your grenade. Bounces onto Imp as well for the enhanced damage. He's got the crit. He's running after him. He does have boot three. Imp, can he get away in time? This is such a scary O Q running after him. Minions getting in the way. He's closing the distance. He's diving. This is too hero. And he falls over. Imp will just kill him.
เหตุการณ์ที่ สี่ ทำไมไม่ใช้ kit Defuse Kit ก็ถือเป็นหนึ่งอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดของฝ่าย ซี ที ในเกม CSGO เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยย่นระยะเวลาในการกู้ระเบิดให้ลดน้อยลงเหลือเพียงแค่ ห้า วินาทีเท่านั้น และมันก็ถือเป็นหนึ่งในไอเทมที่ช่วยพลิกเกมได้อย่างดีเลยล่ะครับ ถ้าหากผู้เล่นหยิบมันมาใช้อะนะ ซึ่งเรื่องมึนๆของวัยรุ่นรัสเซียก็ได้เกิดขึ้นในการแข่งขัน DreamHack Las Vegas สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเป็นหนึ่งในการแข่งขัน CSGO สุดยิ่งใหญ่แห่งปี โดยก็มีรอบหนึ่งที่เป็นการพบกันระหว่างทีมนอร์ทและก็ทีมแกมบิทที่ในตอนนั้นก็ต้องบอกเลยว่าทีมวัยรุ่นรัสเซียทีมนี้นั้นมาแรงมากๆ แต่ไม่ว่าจะอย่างไร ความผิดพลาดมันก็สามารถเกิดขึ้นได้เสมอ เพราะว่าหลังจากที่ทีมแกมบิทสามารถจัดการผู้เล่นทีมนอร์ทได้จนหมดแล้วนั้น พวกเขาก็เหลือแค่เพียงกู้ระเบิด แล้วก็จะรับชัยชนะไปแบบสบายๆอยู่แล้วทว่าคนที่กู้ระเบิดนั้นดันเป็นหมูเจ้ากรรมที่ไม่มี kit ทั้งที่เพื่อนของเขาที่อยู่ข้างๆนั้นก็มี kit และพร้อมที่จะกู้ระเบิดแทน แต่เขานั้นกลับใจเด็ดเดี่ยวและกู้ระเบิดอยู่อย่างนั้น จนเพิ่งมารู้ตัวตอนท้ายว่าที่เขากู้ระเบิดไปนั้น มันไม่ทันเวลาเสียแล้ว และมันก็ส่งผลถึงขนาดที่ว่าทำให้ทีมแพ้ในรอบนั้นไปเลยทีเดียว
Timing is now, but he misses the Molotov.
No.
He's got to hit shots, and Adren takes him down. Gambit's going to pick up another round finally.
They do have a kit, but if he gets that Molotov down and it lands on the bomb, round over. And it's still gonna be very close. They just about got it.
Oh, why would he leave the ten second defuse?
Oh!
Oh, what? That's a huge misplay. They had a kit and they decided not to. They thought they had it on ten seconds.
เหตุการณ์ที่ สาม Yellow Star Trench Yellow Star เขาก็เป็นหนึ่งผู้เล่น support ระดับตำนานของเกม League of Legends โดยในตอนที่เขายังอยู่กับทีม Fnatic ตัวของเขาเองก็ได้ช่วยกันกับทีมในการคว้าแชมป์ต่างๆมาอย่างมากมาย แต่ครั้งหนึ่งมันก็ได้มีเหตุการณ์ที่เจ้าตัวดันเล่นพลาด จนสร้างความฮือฮาให้กับผู้ชมในสนามอย่างมาก เพราะว่าในการแข่งขัน E U L C S สองพันสิบสี่ ระหว่างทีม Fnatic เจอกับทีม Alliance นั้น ทาง Yellow Star ได้เห็นว่า support ของทีม Alliance ได้เดินเข้ามาในป่าของฝ่ายเขาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น นั่นจึงทำให้เขาตัดสินใจอะไรบางอย่าง และก็ได้เกิดเหตุการณ์ดังคลิปต่อไปนี้ครับ
Great ward from the double golems.
Yeah, they were doing a lot of pinging onto that position. There is a flash in the hook.
Wow.
Wow. A flash and nothing really from Yellow Star. You see his player cam there shaking his head. That was <laughs> not as intended from him. A hook and the box actually landing might have
เหตุการณ์ที่ สอง Scream Nade Fail การปาระเบิดนั้นมันก็ถือเป็นหนึ่งในทักษะที่ต้องฝึกฝนในเกม CSGO เพราะว่านอกจากมันจะทำให้เราสามารถเข้าสู่จุดวางระเบิดได้แล้ว มันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นต้องเสี่ยงฝ่าเข้ามาอีกด้วย แต่ถึงแม้จะมีการฝึกฝนมาอย่างไร การผิดพลาดนั้นมันก็เกิดขึ้นได้เสมอเลยล่ะครับ โดยความผิดพลาดครั้งนี้เกิดขึ้นจาก Scream M ที่ได้เห็นว่าพวกระเบิดที่เขามีมานั้น มันไม่เข้ากับแผนการเล่นที่ทีมกำลังจะลงมือทำ นั่นจึงทำให้เขานั้นได้ปาระเบิดลูกเกลี้ยงทิ้ง เพื่อที่จะซื้อแฟลชแทน แต่ทว่าลูกระเบิดที่เขาปาไปนั้น มันกลับเด้งกลับมาลงที่เพื่อนร่วมทีมเขาเสียอย่างนั้น ซึ่งมันก็เลยทำเอาเพื่อนๆเจ็บตัวกันทั้งทีมเลยทีเดียว
So it was fourteen ten, and you threw that grenade, and something went horribly wrong. What happened there?
Uh, well, because uh, on this strategy, I actually need two flashes,
Okay.
but I didn't have like two flashes. I had the like four nades, so I had to throw the nade. Uh, but it, I didn't expect that, and I didn't know what to say, to be honest, because like, I mean,
<laughs> We just see it on our screens now. It just
like yeah, I'm just sorry to my teammates. I'm uh, I'm happy we didn't lose the game because I would feel so bad, man.
Yeah, we were thinking we
เหตุการณ์ที่ หนึ่ง Magical Journey to Hell ในการเล่นเกมไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็ตาม ถ้าเราพลาดคนเดียวนั้น มันก็จะโดนบ่นเพียงเล็กน้อยใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่ามันจะเป็นอย่างไรหากคนหนึ่งพลาดและทำเกือบทั้งทีมตาย ซึ่งช็อตพลาดครั้งนี้เกิดขึ้นกับทีม Unicorn of Love ที่ได้มาพบกับทีม เอช ทู เค โดยก็ต้องบอกเลยว่าในเกมนั้นทีม Unicorn สามารถทำผลงานได้อย่างดี และสร้างความได้เปรียบมาตลอดทั้งเกม จนกระทั่งจังหวะหนึ่งที่แฮร์ริแซงผู้เล่น support ของทีมยูนิคอร์นได้ทำการใช้ skill ของตัวละครบาร์ดในการสร้างอุโมงค์ข้ามกำแพง ซึ่งตัวของเขานั้นก็คิดว่ามันเป็นจังหวะที่พวกเขาจะไล่ตามศัตรูได้ทัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผู้เล่น เอช ทู เค กำลังยืนรอเหยื่อที่จะโผล่มาจากปลายอุโมงค์และพวกเขาก็สามารถจัดการผู้เล่นของทีมยูนิคอร์นลงได้ เพราะช็อตการเล่นพลาดครั้งนี้เลยทีเดียว
Down, maybe gonna look for the follow-up, blocks up nuclear. Che on the front line still.
Unicorns Love, they get the Baron. They're just going to look to keep the push going. Hylissang, though, maybe looking to start a fight.
Oh, that's aggressive.
That's not what you want to do!
No!
Don't take the journey! Oh, but Chachi's still alive. He's still dishing out the damage, but now he's locked up. Samix, it's all on you. Can you save the day? Unicorns of Love, have you thrown the game away? And yes, H two K, they're going to pick it right back up.
When somebody offers you a magical journey that looks too good to take, at least consider for a moment if you really want to go on that trip.
และทั้งหมดนี้ก็คือเหตุการณ์พลาดที่ไม่น่าพลาดในวงการ อีสปอร์ต Part สอง ครับ เราก็ต้องบอกเลยว่าถึงแม้ pro player นั้น เขาจะมีชั่วโมงการเล่น และทักษะที่เยอะกว่าผู้เล่นทั่วๆไปอย่างไร แต่ความผิดพลาดนั้น มันก็สามารถเกิดขึ้นได้เสมอ ถ้าหากผู้เล่นมีความประมาทหรือว่าไม่ทันได้คิดให้ดีก่อนครับ เหมือนเดิม หากเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับ